สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องสบายดียามแลงๆยามแลงๆอยากมืดเลยเนาะตอนนี้ก็ฮอดสกลนครแล้วพี่น้องว่าสิพาลูกมามื้อนี้แหละฮักก็มาฮอดทุกคนได้มาเลาะตลาด แต่ยังบ่ได้ฮอดบ่อนวัดหลวงตาเพิ่นดอกเนาะแต่ว่าใกล้สิฮอดแล้วแหละก็มาแวะซื้อกับข้าวกับน้ำซะก่อนพามิวกี้มาเลาะสกลนะมื้อนี้เด้ <laughs> อิหยังลูกมิวกี้ไข้แต่มื้อนี้บ่ให้ปานใดให้แต่ตอนเฮ็ดเอกสารนิดหน่อยซื้อหยังไปกินของกินหลายๆตลาดแคมทางยาวนะทางหลังเฮานี่ก็สุดเบิดซื้อหยังก็บ่ฮู้มาฮอดสกลก็พอดีหกโมงกว่าๆคือว่าแล้วเฮาเผื่อแวะไหว้พระอยู่หั้นอยู่นี่พี่น้องออกมาแต่บ้านก็บ่ายสองละออกมาจากมาฮอดด่านก็ได้กินหยังมิวกี้
อะไรหนึ่งนะนี่เอาปะ
รังหึ่งๆฝนสิตกเอาแม่เพิ่นกับข้าวกับข้าวหลายจนบ่จักแนวสิซื้อละจักสิกินหยังเลาะไปเลาะมา <laughs> บ่จักว่าแนวซื้อบ่จอนอยากกินไก่ทอดเอาตัวใดล่ะสิเอาตัวใดล่ะ
โอเค
จ่ายตลาด
กินมาได้ลูกกินมาได้ในกระดาษกระดาษ
เอากระดาษออกให้ลูกนะกว่าขนมนะ
อ๋อกระดาษเนาะ
โอ้เบิ่งแหน่ผู้ยาวสุด
เนี่ยตัวนี้
ยาวสุดเหยียดเลยพี่น้อง
กระดาษโอเคอืม
พออยู่พอแล้วสำนาเรือแล้ว
พอแล้ว
<laughs> ยาวสุดผู้พี่น้องคักปานหยังเมื่อกี้ก็ได้มาเปิดหูเปิดตาตะบิดว่าสิบ่มาแล้วเพิ่นให้เด้แต่พอลองบัดสิมาอันนี้ลองขึ้นรถบัดได้ขึ้นรถแล้วผัดม่วนก็เลยได้มานำว่ามันบ่ให้หยังไว้ <laughs> มิวกี้อยากไปทางพุ่นงอแงพาย่างมาทางนี้บ่อยากมาอยากไปทางพุ่นเออดอกไฟซี่ขนาดพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่เคยเห็นนะแบบมาบ่อนอันนี้ครั้งแรกเลย
กรอบลูกชิ้น
เพิ่นบ่เคยเอาลูกชิ้นให้ลูกเฮ้ยซื้อขนมจีบแม่พลอยไซซื้อลูกชิ้นข้อยอยากกินนมจีบมาแต่ดนเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินแต่หลายปีเลยนมจีบลูกชิ้นน่ากินมากตอบบ่สุดซ้ำทุกคนเอ้ยค่ำแล้วก็ไปไปเบิ่งอยู่พู้นแหละเนาะซุมเฮาก็สิไปพักอยู่วัดได้มื้อนี้ได้ผู้พระเหลื่อมไปขึ้นรถก่อนซื้อของแล้วนะมาก็มาบ่ได้หลายดอกพี่น้องมื้อนี้ก็เท่ากับค่ำแล้วก็บ่ได้ไปทางใดเนาะมาแล้วก็มาแวะซื้อกับข้าวแล้วก็ไปกินแล้วก็พักผ่อนหย่อนอารมณ์มื้ออื่นก็สิไปไสก็เบิ่งต่อตอนต่อไปซุมเฮาก็ยังบ่ฮู้คือกันเนาะแต่ก็สิมีไปหั้นไปนี่อยู่มื้ออื่นมื้อฮื้อวันอังคารก็สิได้กลับแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่หลายมื้อดอกเนาะตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้อง <laughs> กินซะลูกเออกิน ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มหนึ่งแล้วมาฮอด
เด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
มามาพี่น้อง กินข้าวแล้วพี่น้องแล้ว
มีคนหิวโหยบ่
บ่ปานได้แล้ว
กินได้นะบ่กินได้แต่เว้นนี่บ่
นั่ง กินอิ่มเพอเลย
หิวข้าวอยู่ได้ขอจะหน่อยจะไปกินพุ่น ใครอยู่บนได้พี่น้องมาแล้วก็ม่วน อันนั้นสิเป็นครัวเพิ่นอันนี้ก็สิเป็นบ่อน อันนี้ ไปถ้วยบวง สิพัก พักอยู่นี่แหละพี่น้องอยู่วัดนี่แหละเป็นวัดป่าเนาะ
ม่วนเพิ่นแล้ววันนี้หาข้างในพวก
กินแล้วแหละไปอาบน้ำนอน เมื่อกี้ ม่วนเลยหยอกหยอกหยอกเพิ่นได้ปลดปล่อยได้เพิ่นนั่งรถมาหึงนะ ตีแต่บ่ลงรถอ้าม่วนวิ่งเล่นแถวนี้อิ่มลูกชิ้นแล้วเมื่อกี้กินบ่ลูกข้าว บ่กินดอก กินหันกินนี่ไปก็แล้วนี่อ้าวไปใช้น่ะเบิ่งทางนึกว่าเตะไปเบิ่งนะฮะ <coughs> มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ม่วนจักช่องหาหยังลูก อยากนั่งพี่มานั่งบนเจ้าพี่ไว้ มานั่งอยู่พี่ลูกข้างนี่ไว้ แช่บ่แพ้ว
มัมมัม แซ่บ
กินข้าวก่อนมาเด้อทุกคนมาเด้อหิวข้าว
มีเราขักเลยฮะ อืม
ขนมจีบต้องเอา เฮ้ย โอเคพี่น้องขอตัวกินข้าวก่อนเด้อเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำแล้วให้พี่น้องเบิ่ง
ระวังเด้อ ถึกเหยียบโต๊ะนะโว้ย
บ่อนผัก
ลองโต้รู้
บ่อนผักบ่อนนอนเนาะ ขอตัวกินข้าวสักก่อนภาพก็สิบ่ค่อยชัดปานใดเนาะ นี่ก็กินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องอันนี้เป็นบ่อนที่เพิ่นให้ ไว้ให้แขก มานอนพี่น้อง ส่วนวัดหรือว่าศาลายังเพิ่นก็เข้าไปอีกไกลบ่ไกลพุ่นใด แต่เฮาก็จะบ่ทันได้เห็นดอกอันนี้สิเป็นบ่อนทางลุ่มสิเป็นห้องครัวแล้วก็บ่อนกินข้าวทางเทิงก็เป็นบ่อนให้คนมาพักมาเซานี่เด้สัตว์ลุ่มพี่น้อง สัตว์ลุ่มแพ้วเด้บ่ นี่คักเลยบ่ ห้องน้ำก็บักใหญ่ห้องน้ำอยู่ลุ่มก็มี ในห้องนี่แม่ชุบแม่ไว้ใช้ใช้เปิดได้ที่แอร์เปิดบ่ได้ นี่ หมอนผ้าหกผ้าห่มก็เลือกคนมาอยู่ในนี่เต็มอยู่ มิวกี้ก็เข้าน้ำห้องพลอยใช้แล้วบ่นะนี่ ผ้าห่มหมอน แอร์คือเปิดบ่ได้เนาะ อืมชาวกี้ม่วน จักหรือว่าเอาไปใกล้พื้นมันบ่วะ แอร์มีห้องแอร์ด้วยนะพี่น้อง นี่เลยนะผ้าห่มแพรปกอยู่ในห้องตัวแม่พลอยใช้ ผ้าห่มแพรปกก็มีหมอนแมนเต็ม คือเปิดบ่ได้ซะนั่นเนาะโกย
โอ้เก่าแอร์เครื่องนี้มันยังมีปัญหา
เออ มันเพแล้วซะ <coughs> ใช่นะพอใส่ก็พอบางได้เลย
เอายาสีฟัน
โอ้
เดี๋ยวมีปัญหากดบ่ได้ฮ้อนแล้ว
ฮ้อน
เนี่ยเปิดพัดลมมา
โอ้ย
เอาเลย
อันอันนี้ คักอะไรเนาะนี่ ได้เฮือนสำนีเด้ <laughs> ห้องกว้างเติบเลยนี่
นอนจำเมื่อกี้แหละได้เลย
ชาวมิวกี้ม่วนโล่งหมดเลย ทั้งหลังมีแต่ชุมเฮานอนสองห้องนี่เด้นี่ <coughs> พอดีสิพาลูกไปอาบน้ำทายาสีฟันสบู่สบีก่อน มึงนะผู้ ได้เฮือนสำนีได้งามเลยเนาะยอมหับเลยว่าฝั่งนี้ก็จะเห็นงามเลย ละเอียด บ่มีแตกร้าวบ่มีถลกเคลกอีก ตกได้ลูกตกได้ผู้ป้อเลด ตกบันไดนะลูก เป็นชั้นลุ่มแล้วก็ออกทางนอกไปก็บนนั่งกินข้าวบนเพื่อนครัวโรงครัว เมื่อกี้ ตะบิดคิดว่าสิบ่ได้มาแหละให้ให้บ่ได้บัดมาเพิ่นก็เออเพิ่นม่วนเชยบัดนี้ ม่วนหลายเลย
อ่าเมื่อกี้เอ้ย
อยู่ตารางก็มีนะผ้าห่มหมอนเต็มคือๆอยู่
ไม่ใช่
<coughs> นี่ห้องเฮียงกันมีสองห้องนี่แหละนี่เป็นห้องน้ำเนาะ นี่ห้องน้ำ
เย็นช่ำ
เย็นเลยห้องนี่
มาก่อนได้ห้อง
<laughs> อันนี้ห้องนี่แอร์เปิดบ่ได้แอร์เพละ ได้สาดเอาสาดมาปูแล้วก็ เอาหมอนผ้าห่มนอน มื้อเช้าลุกมาหนึ่งข้าวใส่บาตรแต่เช้าแล้วพี่น้องอะ ว่าวนี่ก็เจ็บตีนระวังลูกจกปลั๊กไฟนี่มันต่ำๆนี่ เบิ่งนะพี่น้องเพิ่นเอิ้นมิวกี้ ควักมือแบบกี้เข้ามาลิ้นพี่เพิ่นว่ากี้กี้เบิ่งแน่ <laughs> ฮ้อนอะไรมื้อนี้ฮะ มิวกี้ก็ย้าน รออาบน้ำเดี๋ยวนี้ เอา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 มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ ถ้าอาบน้ำเอ้ยแพ้วอาบน้ำแล้ววะ ปูที่อยู่ที่นอน เอาประตูหนีบมืออย่าเฮ็ด เดี๋ยวแม่พาอาบน้ำแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้ไอ้แพ้วอาบแล้วก่อน เด็กน้อยกะม่วนแล่นฮอบเบิด โอ้ยผู้เอิ้นนี่คือกี้กี้ควักมือแบบแบบยัง ยังให้ไปลิ้นน้ำเพิ่น มิวกี้มิวกี้เคาะประตูเลยได้แพลวแพลวอาบคือหึงใช่ปะโอเค ทุกคนเอ้ยขอตัวอาบน้ำอาบท่าก่อนเนาะเอิ้นเอ้ยแพลวเอิ้นเอ้ยแพลวไว้ไว้อาบน้ำอาบน้ำมิวกี้ฮ้อนมิวกี้อยากอาบน้ำแล้วอาบน้ำแล้วเข้าไปนอนตื่นเช้าตื่นแต่เช้าอย่าอย่าเห็ดกันลูกอย่าเห็ดกันอย่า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 เห็ดกันโอเคพี่น้องขอตัวลาไปก่อนเลยเด้อสบายดีมิวกี้กับเด็กน้อยก็เมื่อยนั่งรถฮ้อนเอ้าเหือแตกเหือแตนมาละพี่น้องเอ้ยไปแล้วบ๊ายบายทุกคน